บทที่270พี่ติงนี่ท่านเป็นปีศาจจอหรือ แม้เบื้องหน้าจะเป็นร่างกึ่งเปลือยของสตรีเพศ หากแต่ในแววตาของเขานั้นไม่มีแม้แต่เจตนาอกุศล สายตาของเด็กหนุ่มเพียงจับจ้องไปยังบาดแผลเบื้องหลังของเด็กสาว ติงห้าวอบดมือเข้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา มู่หลงเยียนจือนั้นเชื่อแล้วว่าติงห้าวอนั้นพิเศษจริงๆ ต่อให้เขาจะฝึกยุทธลมปราณขั้นสูงสุดบรรลุแล้ว แต่การจะใช้พลังลมปราณปริมาณมากติดต่อกันนานขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทว่าเขาไม่แม้แต่จะพักผ่อนด้วยซ้ำ เด็กหนุ่มยังคงทำการรักษาอวิเจยอเหยาต่อไปโดยไม่ปริปากใดๆทำเพียงถ่ายเทพลังลมปราณมากมายนั้นราวกับมันไม่มีวันสิ้นสุด แข็งแกร่งนัก เขาช่างแข็งแกร่งจริงๆ ความแข็งแกร่งนี้ทำให้มู่หลงเยียนจือตกตะลึง ติงห้าวอนั้นเป็นปีศาจจอโดยแท้ตอนนี้นางดูจะไม่แปลกใจแล้วที่เขาสามารถเอาชนะหลี่มู่อเวียนนอกับเหลียงเฟยเสวี่ยอได้ ทั้งที่พวกเขาทั้งสองต่างก็ถือว่าแข็งแกร่งกว่าติงห้าวอมากเมื่อครั้งการประลอง แต่เหมือนว่าภายในเวลาเพียง1 เดือนติงห้าวจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตนได้อย่างรวดเร็ว แม้แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตัวเขานั้นพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้ว การประลอง5สำนักครั้งที่2ที่กำลังจะมาถึงนี้ หากเขาได้ครองที่1อีกครั้งก็คงไม่น่าแปลกใจเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อนึกถึงการประลองมู่หลงเยียนจือก็พลันนึกขึ้นได้ว่าตอนนี้นางและสหายทั้งหลายต่างก็ต้องมาติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้และไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสออกไปหรือไม่ ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่กัน มิลลิเมตร อะอวีเจยอเหยาร้องออกมาเบาๆในตอนนี้ใบหน้าของนางกลับมาเป็นปกติแล้ว ติงห้าวอรักษานางจนหายดีเป็นที่เรียบร้อย บาดแผลหนึ่งในนั้นอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าหน้าอกของเธอเพียงปลายนิ้วเท่านั้น แต่บาดแผลนั้นฉกรรจ์เกินกว่าจะสามารถรักษาด้วยพลังลมปราณทั้งที่ยังสวมใส่อาภรณ์อยู่ได้ ติงห้าวอจึงต้องถอดเสื้อคลุมของนางออก ทำให้ในตอนนี้เหลือเพียงผ้ารัดหน้าท้องของนางเท่านั้น ในระหว่างการรักษามันเป็นเรื่องยากยิ่งที่จะเลี่ยงไม่ให้ติงห้าวอได้สัมผัสไปโดนหน้าอกนวลเนียนอ่อนเด้งราวลูกหนังของงอวีเจยอเหยาบ้างเป็นครั้งคราว ติงห้าวอพยายามที่จะแน่วแน่ไปกับการรักษา แต่หัวใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะเต้นแรงขึ้น ส่วนตัวติงห้าวอนั้นไม่เคยผ่านมือหญิงหรือชายใดมาก่อนทั้งในโลกก่อนหน้าและโลกใบนี้ เขาไม่เคยต้องมาอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน เขาค่อยๆชักฝ่ามือกลับก่อนจะปิดผ้าไม่ล่วงล้ำมองหญิงสาวในอาภรณ์ไม่เรียบร้อย มู่หลงเยียนจือแสนจะชื่นชมกับภาพที่เห็น นางอุ้มอวีเจยอเหยาที่ทรุดร่างอยู่กับพื้นขึ้นมาและพาไปห้องข้างๆก่อนที่นางจะสังเกตเห็นต้นขาที่เปรอะไปด้วยน้ำเหนียวจากร่างกายของน้องหญิงอย่างไม่ตั้งใจ และเมื่อคิดถึงฉากเช่นเดียวกันที่เกิดกับตนเอง นางก็อดใจเต้นขึ้นมาไม่ได้ ไม่นานนักทั้งสองก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จและออกมาจากห้อง อวีเจยอเหยาเปลี่ยนผ้าผ่อนเรียบร้อยแล้ว และใบหน้าก็ไม่ปรากฏแม้แต่ร่องรอยของยาพิษ แต่เมื่อนางมองไปยังติงห้าวอใบหูของนางก็ค่อยๆแดงก่ำขึ้นอย่างเขินอายราวสาวแรกแย้มเข้าเรือนหอ แต่ในทางกลับกันมู่หลงเยียนจือนั้นนิ่งสงบและไม่ได้แสดงสีหน้าใดๆออกมา และในทางตรงกันข้าม ติงห้าวอกำลังพยายามใช้พลังลมปราณเพื่อปรับลมหายใจของตนเอง รอบกายของเขามีเกล็ดหิมะสีเงินโบยบินอยู่รอบๆดูราวกับภูตสีขาวที่บินหยอกล้อล้อมรอบร่างของเขา พลังทั้งหมดนั้นโอบล้อมตัวเขาไว้เพื่อปกป้องร่างเนื้อนั้น ช่างแข็งแกร่งนัก เหมือนนะว่าศิษย์พี่ติงกำลังจะเบิกทวารเพื่อบรรลุไปยังขั้นต่อไปของยุทธลมปราณเลย มู่หลงเยียนจือและอวีเจยอเหยาต่างก็คาดเดาและพูดคุยไปต่างๆนานา การรักษาเด็กสาวทั้งสองไม่ได้ทำให้ติงห้าวอหมดแรงแม้แต่น้อย เขายังสามารถฝึกปรือตนเองต่อได้อย่างน่าอัศจรรย์ ช่างเป็นปีศาจโดยแท้ มู่หลงเยียนจือและอวีเจยอเหยาเองต่างก็เคยภูมิใจในศักยภาพของตน แต่เมื่อพวกนางได้รู้จักกับติงห้าวอ ในที่สุดพวกนางก็เข้าใจคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า หลูเผิงเฟยที่กำลังมองอยู่นั้นถึงกับตกตะลึงจนเผลอเดินเข้ามาใกล้อย่างไม่รู้ตัว เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อกับภาพตรงหน้า ให้ตายเถอะเขากำลังจะบรรลุยุทธลมปราณอีกแล้วหรือ ไม่เหน็ดเหนื่อยบ้างหรือยังไงบ้าจริงชาตินี้ข้าจะได้มีวันแข็งแกร่งเหนือเขาไหมนี่ ไอ้คนที่เข้ามาขวางทางข้าเช่นนี้ควรตายเสีย หลูเผิงเฟยได้แต่สบถด่าในใจด้วยใบหน้าเรียบเฉย เขาทำได้เพียงกล่าวทักทายเด็กสาวทั้งสองเท่านั้น เพียงชั่วต่อมาบรรดาเกล็ดหิมะและน้ำแข็งต่างๆในจุดเสี้ยวอินจุดชีพจรมือต่างก็เดือดปุดก่อนจะพุ่งไปยังจุดชีพจรลมปราณที่7และสว่างวาบขึ้นมาก่อนจะหายไปทำให้พลังลมปราณสามารถหมุนเวียนอยู่ในร่างของเขาด้วยความเร็วราว70รอบต่อชั่วลมหายใจก่อนที่มันจะสลายไป อัตราการหมุนของพลังลมปราณถือเป็นเครื่องพิสูจน์ความรวดเร็วในการโจมตี อีกทั้งยังมีผลต่อทักษะการต่อสู้ด้วยอาคมต่างๆในการประลองเพียงแค่อึดใจเดียวที่เร็วขึ้นก็อาจเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะในลานประลองได้แล้ว เช่นนั้นแล้วอัตราการหมุนของพลังลมปราณจึงเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้เด็ดขาด ตามปกติแล้วอัตราเร็วทั่วไปของพลังลมปราณจะอยู่ที่ราวๆ10รอบต่อชั่วลมหายใจ แต่เนื่องจากติงห้าวอได้บรรลุบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันเป็นจุดลมปราณที่หนึ่งจนก่อเกิดพลังในร่างแล้วนั้น เขาก็พบว่าอัตราความเร็วของพลังลมปราณของเขามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วราว11รอบต่อชั่วลมหายใจในการพัฒนาแต่ละรอบ และในตอนนี้ที่เขานั้นบรรลุจุดเช่าชง จุดชีพจรลมปราณที่7แล้วพลังลมปราณของเขาก็มีอัตราเร็วถึง70รอบต่อชั่วลมหายใจเลยทีเดียว ซึ่งจำนวนเท่านี้ก็ถือว่ามีความหมายมากในการต่อสู้ยิ่งนัก ติงห้าวอค่อยๆผุดลุกขึ้นพร้อมสัมผัสแต่ละเสี้ยวของความก้าวหน้าในพลังของตนเอง หลังจากที่เขาบรรลุถึงขั้น7จุดลมปราณ พลังลมปราณของเด็กหนุ่มก็ทำให้แข็งแกร่งจนยกของหนัก 3,500 ชั่งได้อย่างสบายสบายและมีช่วงชีวิตที่ยาวขึ้นเพราะสามารถรักษาโรคด้วยพลังลมปราณที่มี อีกทั้งยังสามารถกระโดดได้สูงราว 16-20 จ้างงอจากพื้นไม่รวมถึงความแข็งแกร่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าจะสามารถต่อกรกับผู้ฝึกยุทธ9จุดลมปราณได้อย่างสบายสบาย ติงห้าวอถอนหายใจอย่างช้าๆ ศิษย์พี่ติงท่านทำสำเร็จแล้วหรือ ดวงตากลมโตของงอวีเจยอเหยามองมายังติงห้าวอและขยับเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสกับเขา เพียงในเวลาไม่ถึงหนึ่งก้านธูปนี้เขากลับสามารถบรรลุขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งขั้นโดยไม่ติดขัดใดๆเชียวหรือ ศิษย์พี่ติง นี่ท่านเป็นปีศาจอหรือไรกัน ติงห้าวอหัวเราะร่าก่อนจะยื่นมือออกมาขยี้หัวนางอย่างเอ็นดู เด็กโง่เอ๋ยนี่มันไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นเสียหน่อย บทที่208การพบกันอีกครั้งกับวิญญาณร้ายอวีเจยอเหยานั้นตัวเล็กและบอบบางจนในบางครั้งติงห้าวอก็รู้สึกว่านางนั้นมีความคล้ายคลึงกับน้องสาวที่หายไปของเขาอยู่บ้าง ใบหน้าของนางเป็นสีแดงระเรื่ออประดับด้วยรอยยิ้มที่มีเขี้ยวเล็กๆที่ส่องประกายวาววับข้าพยายามจะบรรลุจุดเฉินเหมินมาแล้วหลายครั้งในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เป็นผล แถมไม่กี่วันก่อนข้าก็ยังทำพลาดไป ศิษย์พี่ติง ท่านนี่เป็นปีศาจโดยแท้เลยท่านสามารถทำสำเร็จได้ด้วยความพยายามเพียงหนเดียวเท่านั้น มู่หลงเยียนจือและหลูเผิงเฟยเองต่างก็มองไปยังติงห้าวอด้วยความตกตะลึง ติงห้าวอไม่อยากอวดอ้างตนเองจนเกินไป เขาจึงกล่าวว่า เด็กโง่เอ๋ยข้าพยายามมาเป็นครั้งที่13แล้วต่างหากข้าเพียงแค่โชคดีที่ทำสำเร็จในหนนี้เท่านั้น เจ้าไม่ได้เห็นความพยายามก่อนหน้าของข้าเสียหน่อยจริงไหมล่ะ มู่หลงเยียนจือพยักหน้าให้กับคำพูดที่ฟังดูสมเหตุสมผลของเขา คำอธิบายนี้ดูจะมีเหตุผลชัดเจนดี ไม่เช่นนั้นแล้วเขาก็อาจจะดูแกร่งกล้าจนโดดเด่นเกินไป หลูเผิงเฟยถอนหายใจด้วยความโล่งอกออกมาเบาๆก่อนที่จะกลับมามั่นใจในตนเองอีกครั้ง ว่าติงห้าวอไม่ได้น่ากลัวสำหรับเขาอีกต่อไป เพราะเขาจำได้ดีว่าตัวเขานั้นใช้ความพยายามเพียง3ครั้งเท่านั้นเพื่อที่จะเปิดจุดที่4ได้ภายในอึดใจเดียว ศิษย์พี่ติงแล้วเราจะทำยังไงต่อดี มู่หลงเยียนจือกล่าวถาม หลังจากหยุดคิดเพียงครู่เดียวเขาก็กล่าวสั้นๆว่า เราไม่ควรจะเดินทางไปในนครร้างแห่งวิญญาณร้ายนี้โดยลำพัง ข้าว่าเราควรสำรวจรอบๆเผื่อเจอศิษย์พี่อาจารย์หรือศิษย์อาวุโสคนใดที่มีพลังมากกว่าเรา หลังจากนั้นข้าว่าก็คงไม่ยากที่จะหาทางออกจากที่นี่ หลูเผิงเฟยพยักหน้าอย่างประชดประชัน วิธีโง่ๆนี่คงได้ผลดีหรอก วิธีโง่ๆงั้นหรือ มู่หลงเยียนจือกล่าวด้วยรอยยิ้มกลั้วหัวเราะ ข้าสงสัยนักว่าศิษย์น้องเช่นเจ้าจะสามารถคิดวิธีที่ดีกว่านี้ได้ไหม หลูเผิงเฟยเปลี่ยนสีหน้าในทันทีแต่ก็ยังแสร้งทำหัวเราะกลบเกลื่อน ติงห้าวอลอบสังเกตหลูเผิงเฟยอย่างเงียบๆเมื่อครู่เขายังดูหวาดกลัวแทบแย่แต่จู่ๆก็กลับมามีท่าทีโอหังอีกครั้งหรือว่าเขาจะมีอาวุธลับอะไรหรือเปล่านะ คนที่ทำตัวผิดปกติไปจากเดิมอาจเป็นไปได้ว่าเขานั้นมีแผนชั่วอยู่ ติงห้าวอพยายามจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดแต่ในตอนนั้นเอง อะ ทำไมศพถึงหายไปกัน อวิเจยอเหยาตะโกนออกมาด้วยความตกใจหลังจากนางหันไปดู ซากศพของศิษย์จากสำนักแห่งดาวตกที่เคยล้มเรียงรายอยู่บนพื้นบัดนี้ได้อันตรธานหายไปสิ้นโดยไม่มีใครทันสังเกต เหลือเพียงแค่เสื้อผ้าอาภรณ์กองอยู่กับพื้น แต่ร่างเนื้อนั้นดูราวกับมลายหายไปกับอากาศ การที่นางตกใจกับเรื่องนี้ไม่ได้เกินเรื่องเกินราวไปอย่างใดเลย บรรดาซากศพมากกว่า1โหลนั้นอยู่ห่างออกไปไม่ถึง39แต่จู่ๆพวกมันกลับหายไปโดยไร้ร่องรอยหรือไม่มีแม้แต่เสียงใดๆนี่พวกเขาเป็นวิญญาณหรือว่าถูกสิ่งใดลักไปงั้นหรือ ติงห้าวอเดินเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง ศพหายไปทั้งสิ้น14ร่าง แต่ที่น่าแปลกก็คือเสื้อผ้าของพวกเขายังคงกองอยู่กับพื้นรวมถึงชุดเกราะต่างๆถุงมือหมวกหรือแม้แต่ผ้าปิดตาสีดำซึ่งของเหล่านี้นั้นไร้ซึ่งเนื้อตัวหรือกระดูกราวกับว่าอันตรธานหายไปเองโดยไม่มีแม้แต่วี่แววของสัตว์กัดแทะหรือแม้แต่เสื้อที่ยับยุยี่ เลือดที่ไหลเจิ่งนองก่อนหน้าก็หายไปด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าวิญญาณจะมีอยู่จริง ที่นี่แปลกนักมีบางอย่างผิดปกติกับที่นี่ ทั้งสี่อดจะอกสั่นขวัญแขวนกับภาพตรงหน้าไม่ได้ท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีแดงเพลิงพร้อมไฟริบหรี่จากที่ไกลโพ้นถนนนั้นไร้ซึ่งผู้คนและร้านรวงที่เงียบสงัดหรือนี่จะเป็นสถานที่สำหรับวิญญาณร้ายอย่างเขาว่ากันจริงๆนะ เราออกตามหาคนอื่นกันเถอะ ติงห้าวอกล่าว ทั้งสี่วิ่งจ้นขึ้นไปบนหลังคาและกระโดดหายไปราวกับถูกดูดไปในอากาศ แต่เมื่อทั้งสี่ได้จากไปบนถนนก็พลันมีสายลมพัดหวีดหวิวพัดพาเอาเสื้อผ้าของศิษย์จากสำนักแห่งดาวตกให้ปลิวลิ่วไปกับพื้นแสงสีแดงดวงเล็กๆกระพริบขึ้นก่อนจะเกิดเป็นรูปร่างอะไรบางอย่างที่ดูชั่วร้ายเกินพรรณนา ก่อนที่มันจะหายวับไปพร้อมเสียงคร่ำครวญที่ดูฟังไม่ได้สับบางอย่าง ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับคนอื่นๆในสถานที่แห่งนี้ และที่พวกเขาพบก็ได้แก่จอมยุทธไร้สังกัดราว 20-30 คนที่ดูไม่ได้มีพลังแข็งแกร่งนักรวมถึงนักพรตหญิง โดยมี6คนที่มาจากสำนักไร้ศีลธรรมในอาภรณ์สีดำถือแส้หางม้าและสะพายกระบี่ไว้ด้านหลังกับศิษย์รุ่นเยาว์ราว 4-5 คนจากนครอาทิตย์สังหารซึ่งในบรรดาพวกเขานั้นมีศิษย์คนหนึ่งที่มีแผลเป็นจางๆบนใบหน้าทว่าเขากลับสวมอาภรณ์สีครามและดูเป็นมิตรยิ่ง หลังการพูดคุยสั้นๆพวกเขาก็ตัดสินใจจะสำรวจเมืองเล็กๆแห่งนี้ และติงห้าวอได้กลายเป็นผู้นำของกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้อีกด้วย หากข้าออกไปได้วันหนึ่งข้าจะต้องท้าทายต่อสู้กับท่านให้ได้ เราจะได้รู้กันว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างคัมภีร์พินิจกระบี่ไท่สวนของสำนักพินิจกระบี่กับวิชาลำนำอาทิตย์สังหารแห่งนครอาทิตย์สังหาร ชายหนุ่มในแผลเป็นนั้นมีชื่อว่าเตาชิงเฉิง เขาดูมีท่าทีสนใจในตัวติงห้าวอตั้งแต่เจอกันครั้งแรก แต่เขานั้นก็วางตัวได้เหมาะสมและไม่ได้เร่งเร้าใดๆกับติงห้าวอ ข้าเองก็อยากเห็นความแข็งแกร่งของดาบขุมทรัพย์แห่งดาวไถของท่านเช่นกัน ติงห้าวอเองก็หัวเราะตอบ เตาชิงเฉิงนั้นทำให้ติงห้าวอประทับใจไม่น้อย และเขาเองก็อยากรู้ถึงความแข็งแกร่งของวิชาลำนำอาทิตย์สังหารชั้นยอดอันเป็นที่เลื่องชื่อแห่งหัวเมืองเหมัน แต่อย่างไรก็ตามตัวเขานั้นมีวิถีดาบและกระบี่เทวะ และในตอนนี้เขาก็ได้ฝึกฝนอาคมขั้นต้นสำหรับผู้ฝึกยุทธด้วยดาบแล้ว ในสำนักพินิจกระบี่เองนั้นก็ไม่มีวิชาดาบมากมายนักเท่าที่เป็นที่รู้จัก หากเขาสามารถเรียนรู้และกำจัดจุดอ่อนจากวิชาลำนำอาทิตย์สังหารบางทีความแข็งแกร่งของเขาอาจจะเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ บรรดาผู้คนกลุ่มนั้นต่างก็สำรวจเมืองที่รกร้างนี้ถึงครึ่งวันกว่าจะได้พบกลุ่มอื่นๆ ติงห้าวอนั้นโล่งใจอยู่บ้างที่หลินซิ่นรูปหล่อจากสำนักฝั่งเหนือและเด็กหนุ่มอีกคนจากสำนักฝั่งเหนือที่มากับเขาซึ่งมีความแข็งแกร่งราวกับท้าวจตุโลกบาลรวมถึงหลู่กวงและหวังเสี่ยวฉือจากสำนักฝั่งใต้เองก็ได้มายังที่แห่งนี้เช่นกันและพวกเขาก็ได้พบกันหลังจากการค้นหาในรอบที่สอง ที่แห่งนี้นั้นกว้างใหญ่จนแทบเกินกำลัง ทำไมถึงมีถนนมากมายราวกับไม่มีสิ้นสุดเช่นนี้นะ หลู่กวงหรือหลู่จอมบ้าคลั่งกล่าวสบถออกมา หลายๆคนไม่ได้อารมณ์ดีนัก จะว่าไปแล้วนครร้างแห่งวิญญาณร้ายแห่งนี้ก็มีขนาดใหญ่มากจริงๆราวกับไม่มีเขตแดนสิ้นสุด กลุ่มพวกเขานั้นเดินผ่านทางหลายร้อยลี้ แต่สองข้างทางนั้นมีเพียงร้านรวงที่ว่างเปล่า เมื่อขึ้นไปมองจากที่สูงก็ไม่พบอะไรนอกจากท้องฟ้าสีแดงเพลิงและเปลวไฟริบหรี่ที่ลอยกระพริบอยู่ทั่วทุกบริเวณ